หลิวปังเคลื่อนทัพเข้าสู่ด่านอู่กวนแต่ไร้ซึ่งการต่อต้านจากกองทัพฉินขณะที่ลู่วานกลับมารายงานเรื่องเจ้าเกาที่ต้องการร่วมมือและเรียกทหารทั้งหมดกลับสู่เมืองเสียนหยางนั่นจะเป็นเหตุครับให้ตามด่านต่างๆไม่มีทหารฉินคอยอยู่ป้องกันหลิวปังปฏิเสธการร่วมมือกับเจ้าเกาเพราะยังไงเจ้าเกาก็แพ้แล้วไม่ยอมตอนนี้ก็สายเกินไปและปฏิเสธการพักกองทัพมุ่งหน้าสู่ด่านเฉียวซึ่งเป็นด่านต่อไปอย่างรีบร้อนหลิวปังต้องการตำแหน่งอ๋องครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่แค่เอื้อมส่วนจือหญิงหลังจากที่เจ้าเกาตั้งขึ้นเป็นฮ่องเต้แล้วพวกเขาก็วางแผนร่วมกับ2คนสำคัญครับคือ 1 องค์หญิงหยูนางเป็นธิดาของจือหญิงก่อนหน้านี้องค์หญิงเฉินซีซ่อนตัวนางเอาไว้ครับนางจึงปลอดภัยและ 2 หานทานเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีข้อมูลในวังทุกอย่างอยู่รอดมาทุกสถานการณ์ซึ่งพวกเขาตั้งใจแล้วว่าจะเสี่ยงวางแผนสังหารเจ้าเกาต่อให้แลกด้วยชีวิตก็ตามเจ้าเกามีทหารอารักขาอยู่ในวังซึ่งยากต่อการลงมือจึงจะต้องวางแผนล่อเจ้าเกาออกมาจือหญิงไม่ได้อยู่ในวังนะครับเจ้าเกาได้จัดให้เขาเนี่ยอยู่นอกวังซึ่งพวกเขาก็อ้างว่าป่วยแล้วก็ขอให้เจ้าเกาไปเยี่ยมจริงๆแล้วเจ้าเกาก็ไม่ได้อยากไปเท่าไหร่เพราะมองว่าจือหญิงเนี่ยตนก็เป็นคนตั้งขึ้นมาเพราะงั้นไม่มีความจำเป็นจะต้องทำเหมือนเป็นฮ่องเต้จริงๆแต่ว่าบุตรบุญธรรมแนะนำว่าไหนๆก็ตั้งมาแล้วก็ควรจะปฏิบัติกับจือหญิงเหมือนกับฮ่องเต้ซะหน่อยเพราะตอนนี้หลิวปังกำลังเคลื่อนทัพมาใกล้ด่านเฉียวตอนนี้ก็ใช้เล่นบทเป็นฮ่องเต้ไปก่อนพอหลิวปังมาถึงค่อยจัดการจือหญิงทีหลังเจ้าเกาก็เอาตามนั้นองค์หญิงหยูขอให้เจ้าเกาเข้าพบเพียงลำพังเพราะท่านพ่อของนางนั้นป่วยหนักเกรงว่าจะไม่สามารถต้อนรับคนได้มากเจ้าเกาจึงมีความกังวลครับแต่ก็ดูถูกจือหญิงและก็ประมาทจึงนำผู้ติดตามเข้าไปเพียงแค่คนเดียวสุดท้ายทั้งเจ้าเกาและผู้ติดตามเนี่ยถูกจือหญิงสังหารผู้ติดตามด้านนอกนะครับก็ไม่รอดแม้แต่คนเดียวเหล่าขุนนางที่ถูกเรียกตัวมาทีหลังก็สนับสนุนจือหญิงเป็นอย่างดีครับพวกเขาเนี่ยอยู่ภายใต้อำนาจของเจ้าเกามานานตอนนี้จึงรู้สึกเหมือนการถูกปลดแอกปัญหาต่อไปคือหลิวปังเนี่ยใกล้เข้าถึงด่านเฉียวเต็มทีนี่คือด่านสุดท้ายครับก่อนที่จะถึงเสียนหยางหานทานกล่าวว่าทหารที่อยู่ป้องกันด่านเฉียวปราการสุดท้ายของฉินนั้นเคยเป็นกองทหารที่แข็งแกร่งที่สุดของฉินทว่านั่นก็เป็นเรื่องเมื่อนานมาแล้วเพราะกองทหารที่แข็งแกร่งนั้นได้ถูกแบ่งแยกออกไปตามพื้นที่ต่างๆจนหมดสิ้นซึ่งตอนนี้คาดว่าด่านเฉียวน่าจะต้านกองทัพของหลิวปังไม่ได้จึงเป็นเหตุผลครับให้องค์หญิงเนี่ยต้องกระตุ้นเหล่าทหารโดยวิธีการของอดีตฮ่องเต้ฉินคือมอบรางวัลต่อทหารที่ต่อสู้และประหารทั้งชั่วโคตรสำหรับทหารที่หนีทัพส่วนฝ่ายหลิวปังนะครับจางเหลียงแทนที่จะเปิดศึกโจมตีกลับใช้กลยุทธ์ในการเจรจาแทนและคนที่รับหน้าที่นี้ได้ดีที่สุดก็คือลู่วานลู่วานเข้าพบกับแม่ทัพฉินที่ด่านเฉียวทีแรกเนี่ยก็พยายามที่จะใช้เงินเพื่อซื้อตัวให้ย้ายฝั่งแต่ไม่สำเร็จและยืนกรานว่าจะไม่ยอมแพ้ต่อฝ่ายหลิวปังลู่วานจึงต้องใช้แผน2ใช้ชื่อเซี่ยงวี่ให้เป็นประโยชน์เมื่อแม่ทัพฉินได้ยินชื่อของเซี่ยงวี่นะครับว่าจะนำทัพมาเสริมกำลังช่วยโจมตีด่านเฉียวก็เกิดความกลัวต่อเซี่ยงวี่เพราะชื่อเสียงของเซี่ยงวี่เนี่ยใครก็รู้ว่าเขาเกลียดชังฉินยิ่งกว่าใครถ้าหากเซี่ยงวี่เข้าเมืองได้จะไม่มีใครรอดแม้แต่ครอบครัวของทหารก็ตามแม่ทัพฉินได้ฟังก็เริ่มตระหนักได้ว่าหากเซี่ยงวี่ยกมาถึงจริง ก็จะเกิดความเสียหายอย่างมากต่อทั้งกองทัพและประชาชนชาวฉิน ซึ่งลู่วานก็ทิ้งท้ายไว้ว่า แต่หากท่านยอมเปิดทางให้กับกองทัพของนายท่านหลิวปัง นายท่านจะให้โอกาสกองทัพและคนของฉินได้ย้ายกลับไปอยู่ที่ไหนก็ได้ ซึ่งแม่ทัพฉินนะครับก็คิดว่านี่เป็นทางออกที่ดีที่สุด แต่ว่าครับคำสั่งจากทางส่วนกลางเนี่ยก็คือห้ามถอย ใครถอยจะถูกประหารทั้งชั่วโคตร เพราะงั้นจะทำอย่างเปิดเผยไม่ได้ ส่วนจางเหลียงนะครับเมื่อนำทัพมาตามนัดก็ต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนว่าที่ดีลกันไปนั้นเนี่ยอีกฝ่ายตกลงหรือไม่ ระยะเกาทันของฉินเนี่ยยิงได้ราวๆ209 ซึ่งจางเหลียงก็ทดสอบ ซึ่งฝ่ายฉินก็ยิงขู่ แต่ว่าไม่ยิงให้โดน จางเหลียงจึงเดินหน้าไปอีก 59 ซึ่งฝ่ายฉินก็ยิงขู่เหมือนเดิม นั่นเท่ากับว่าจางเหลียงได้คำตอบแล้ว ว่าฝ่ายฉินไม่ต้องการที่จะต่อสู้ แต่ต้องทำเป็นสู้เพื่อไม่ให้ถูกโทษประหาร จางเหลียงไม่รอช้าครับ เข้าพบแม่ทัพฉินพร้อมกับลู่วานในคืนนั้นทันที หลังจากได้คุยกันถึงปัญหาเนี่ยว่าทัพฉินตอนนี้ไม่อยากสู้ แต่ไม่สู้ก็ไม่ได้ จึงคิดแผนที่จะแกล้งสู้แล้วแกล้งแพ้ให้ทัพของหลิวปังซึ่งวิธีการของฝ่ายหลิวปังนั้นก็คือเปิดโอกาสให้แม่ทัพฉินและกองทัพของพวกเขาเนี่ยสามารถกลับไปอยู่กับครอบครัวได้ ซึ่งแม่ทัพฉินก็เห็นว่ากองทัพหลิวปังนั้นดูดีมีอนาคต จึงตั้งใจว่าจะเข้าร่วมกับกองทัพของหลิวปัง ทีนี้ครับหลังจากที่ยึดด่านมาได้หลิวปังก็ได้ให้คนส่งสารไปถึงฮ่องเต้ฉินให้ยอมจำนน ซึ่งขุนนางในราชสำนักนั้นไม่เห็นด้วยที่จะยอมแพ้และยืนกรานให้ต่อสู้จนถึงที่สุด ซึ่งฮ่องเต้นะครับยังไม่ได้ให้คำตอบและให้ทุกคนเนี่ยเลิกประชุม ในสารที่ส่งมาขอให้ยอมจำนนนั้นหลิวปังได้บอกรายละเอียดที่ฝ่ายฉินได้เสียด่านเฉียวไป เพื่อให้ฮ่องเต้เนี่ยได้ทรงละเว้นชีวิตของครอบครัวทหารที่ยอมจำนน การกระทำเช่นนี้นะครับทำให้ฮ่องเต้ฉินรู้เลยว่าพระองค์มิอาจสู้หลิวปังได้เลยแม้แต่น้อย ในแง่ของการครองใจคน จึงคิดที่จะยอมแพ้ เพราะว่าในใจคิดไปแล้วว่าหลิวปังคนนี้จะครองแผ่นดินได้ดีกว่าพระองค์แน่นอน และถ้าหากฝืนสู้ในศึกที่ยังไงก็แพ้ มีแต่จะส่งคนของฉินไปตายเปล่า จึงตัดสินใจครับว่าจะยอมแพ้ต่อหลิวปัง ทีนี้มาดูทางฝั่งของเซี่ยงวี่บ้าง ทหารฉินจำนวนมากเริ่มเกิดความไม่พอใจ เนื่องจากพวกเขามองว่าตนทำงานหนักกว่าทหารฉู่ แต่กลับได้รับค่าตอบแทนที่ต่ำกว่า แม้แต่อาหารเนี่ยยังแทบไม่ได้กินอิ่ม หลายคนเริ่มคิดที่จะลุกขึ้นสู้ เพียงแต่ยังขาดผู้นำเท่านั้น ซึ่งความไม่พอใจนั้นก็ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันทนไม่ไหวละ ทหารฉินหลายนายเริ่มที่จะขโมยอาหารของกองทัพฉู่ซึ่งก็ได้ถูกจับได้และถูกลงโทษ แม่ทัพฝ่ายฉินที่ยอมจำนนอย่างซือหม่าซิ่นเนี่ยพออยู่ในกองทัพฉู่เองเนี่ยก็ถูกแม่ทัพฝ่ายฉู่นั้นดูแคลนด้วย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับก็ต้องอดทนกันไป ส่วนทหารฉินเนี่ยก็เริ่มก่อความวุ่นวายในกองทัพ ซือหม่าซิ่นเองก็ส่งคนไปสืบอย่างลับๆ เพื่อหาตัวการในการปล่อยข่าวลือ และหาจุดประสงค์ที่แท้จริงว่าคนพวกนี้ต้องการอะไร ส่วนเซี่ยงวี่เองก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเขาเกลียดชังทหารฉิน ถ้าไม่ใช่เพราะจางหานเนี่ยก็ทิ้งไปนานแล้วแต่ฟ่านเจิงก็เตือนว่าทัศนคติของคนที่มีต่อเรานั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราปฏิบัติกับพวกเขายังไง ถ้าหากจะครองแผ่นดินก็หมายความว่าต้องปกครองคนทั้งแผ่นดินไม่ใช่แค่ชาวฉู่ เซี่ยงวี่จึงตัดสินใจออกคำสั่งให้เสบียงแก่ทหารฉินเท่ากับทหารฉู่และคอยจับตาดูเอาไว้ และแล้วในที่สุดหลิวปังและคนของเขาก็มาถึงเสียนหยางเป็นกลุ่มแรกฮ่องเต้ฉินนำขุนนางออกมาสวามิภักดิ์ต่อหลิวปังด้วยตัวพระองค์เองหลิวปังจูงมือพระองค์ขึ้นรถม้าของตนและจากนั้นทั้งกองทัพก็มุ่งหน้าเข้าสู่เสียนหยางและทุกคนต่างก็ตกตะลึงกับความใหญ่โตของราชวังฉินจางเหลียงกล่าวเอาไว้ว่าต่อให้นำราชวังของทั้ง6แคว้นมารวมกันก็ยังมิอาจเทียบได้แต่ตอนนี้ในเมืองนั้นเกิดความวุ่นวายหนักมากแต่ก็ไม่ใช่จากคนของหลิวปังนะครับแต่เป็นพวกโจร ซึ่งต่างก็เข้ามาปล้นชาวเมืองหลิวปังจึงออกกฎว่าต่อไปในเมืองใครก็ห้ามปล้นห้ามฆ่าใครฝ่าฝืนจะต้องถูกโทษกฎนี้ใช้กับทุกคนในเมืองพอเข้ามาในวังก็เจอกับเหล่าบรรดาสนมของฮ่องเต้หูไห่ครับหลิวปังก็ประกาศให้ทหารเนี่ยพักผ่อนกัน3วันและจูงมือสนมคนโปรดของฮ่องเต้หูไห่ไปจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปมาดูทางฝั่งของเซี่ยงวี่ครับทหารฉินที่ทนไม่ไหวเนี่ยสุดท้ายก็ได้เริ่มลุกขึ้นก่อกบฏนำโดยนายกองฉินท่านหนึ่งเริ่มแรกก็ราวๆ100คนซึ่งแม่ทัพหลงจี้นะครับก็ได้นำกำลังเนี่ยเข้าปราบกบฏแต่ทว่าครับมันไม่จบเพียงเท่านั้นทหารฉินเนี่ยเริ่มลุกขึ้นต่อสู้เป็นจำนวนมากขึ้นมากขึ้นจนตัวเลขสูงขึ้นจาก100คนไปถึง 2,000 คนและมีแนวโน้มว่าจะมากขึ้นเรื่อยๆหลงจี้คุมสถานการณ์ไม่อยู่เลยครับได้รับบาดเจ็บกลับมารายงานสถานการณ์ต่อเซี่ยงวี่ซึ่งเซี่ยงวี่ก็ออกคำสั่งให้แม่ทัพจงลี่มัวนำทหาร 5,000 ไปปราบในทันทีเซี่ยงวี่แพ้จางหาในคราวก่อนมันเกิดเป็นปมในใจครับที่เขาเนี่ยเก็บเอาไว้มานานครั้งนี้เป็นโอกาสที่เขาเนี่ยจะมอบทหารฉินทั้ง 200,000 ให้กับแม่ทัพจางหานเพื่อที่จะให้มาสู้กันอีกครั้งเซี่ยงวี่ต้องการคลายปมในใจด้วยการทำศึกตัดสินทว่าจางหานปฏิเสธแคว้นล่มสลายบ้านถูกทำลายจางหานอยู่เพื่อรอวันตายและยอมรับว่าไม่ได้กล้าหาญเหมือนกับแต่ก่อนจางหานขอแลกชีวิตของตนกับทหาร 200,000 ซึ่งเซี่ยงวี่เนี่ยก็ผิดหวังเป็นอย่างมากที่จางหานเลือกเส้นทางนี้ก่อนจะไล่จางหานออกจากกระโจมไปในทันทีหลังจากจงลี่มัวจัดการกับทหารกบฏและก็สังหารนายกองที่เป็นผู้นำเรียบร้อยแล้วก็กลับมารายงานแต่ว่าครับสถานการณ์มันดูไม่ปกติทหารฉินที่เหลือนั้นเงียบกันเกินไปคือมันเหมือนลมที่สงบก่อนที่พายุใหญ่กำลังจะมาสถานการณ์เช่นนี้ปล่อยเอาไว้ไม่ได้เซี่ยงวี่เรียกประชุมบรรดาแม่ทัพทันทีแต่หลังจากการประชุมผ่านไปก็ยังไม่มีใครสามารถออกความเห็นที่จะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้อาหารก็ใกล้จะขาดแคลนต่อไปก็ไม่มีเสบียงมาเลี้ยงกองทัพทั้งฉินและก็ฉู่แน่ๆและนั่นก็คือความจริงเซี่ยงวี่เสนอให้ฆ่าครับซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยเคยตัดสินใจไปแล้วและยังไงก็ยังยืนกรานคำเดิมว่าจะต้องฆ่าพวกบรรดาแม่ทัพฟังเนี่ยตกใจครับแต่ถึงแม้จะถามความเห็นของทุกคนจงลี่มัวจี้ปู้อิงปู้จือชีก็ไม่มีใครเห็นด้วยว่าต้องฆ่าแต่เมื่อถามว่าจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงก็ไม่มีใครรู้ต่อไปต้องนำเสบียงที่เลี้ยงทัพฉู่เนี่ยไปให้ทัพฉิน ทัพฉู่ก็จะอดตายเอง และในเมื่อไม่มีทางออกการฆ่าจึงเป็นทางเลือกสุดท้าย ที่ทุกคนเนี่ยจำเป็นจะต้องยอมรับไปโดยปริยาย เมื่อมาถึงจุดนี้นะครับแม่ทัพทุกคนเนี่ยก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ฟานเจิงจึงรับจบด้วยการเสนอให้ฆ่าซะ ถึงแม้ว่าจะเคยคัดค้านมาโดยตลอด แต่มาถึงจุดนี้ก็จำเป็นจะต้องฆ่าเพื่อให้ทัพฉู่เนี่ยสามารถเดินหน้าต่อไปได้ ฟานเจิงเสนอว่าทหารฉินที่ต้องการกลับบ้านก็ให้ปล่อยไป ส่วนที่เหลือที่ยังคิดรวมกองทัพ พวกนี้ก็ให้ไปตั้งค่ายบนปากเหว แล้วส่งอิงปู้ให้ลอบโจมตี ไล่ให้ทั้งหมดลงไปกลางหุบเขาแล้วนำของติดไฟไปด้วย จากนั้นก็เผาทำลายให้หมด เซี่ยงอวี่ก็เอาตามนั้น ทหารฉินหลายคนครับที่พวกเขาเนี่ยถูกเกณฑ์มารอบหลังสุด พวกเขาเนี่ยก็ไม่มีที่ไปนะฮะ เข้ากองทัพก็เพื่อที่จะได้อาหาร แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะต้องมาเจอสถานการณ์เช่นนี้ สุดท้ายแล้วนะครับ แม้แต่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้กลับ เซี่ยงอวี่เนี่ยดูด้วยตาตัวเองเลยครับพลันกล่าวว่าได้แก้แค้นแทนพี่น้องชาวฉู่ที่เคยได้สัญญาเอาไว้ ว่าจะให้เลือดของทหารฉิน แสดงความเคารพต่อดวงวิญญาณ และขอให้สู่สุคติ การกระทำครั้งนี้นะครับแม้แต่แม่นางหยูจีเนี่ยก็ผิดหวัง นางเคยคิดว่าความรักจะช่วยให้ความแค้นของเซี่ยงอวี่เนี่ยลดลงบ้าง แต่มันก็ไม่เลย เซี่ยงอวี่กล่าวทั้งน้ำตาว่าหน้าที่ของตนคือสงคราม ถูกเลี้ยงมาโดยปลูกฝังให้เกลียดฉิน ถูกเลี้ยงมาด้วยความเกลียดชัง หากไม่ฆ่าเรื่องร้ายแรงกว่านี้ก็อาจจะเกิดขึ้น กองทัพชูขาดแคลนอาหาร ซึ่งก็ได้แบ่งอาหารให้ทหารฉินแล้ว แต่พวกเขาก็ยังคิดกบฏ จนคนของตนเนี่ยต้องมาได้รับบาดเจ็บ และหากไม่ทำเช่นนี้ คนที่ตายอาจจะเป็นคนของตน นี่คือแก่นแท้ของสงคราม ซึ่งยูจีก็ทนรับเรื่องแบบนี้ไม่ไหว ทุกคนแค่อยากจะอยู่กันอย่างสันติสุข แต่ทำไมมันจึงยากเย็นนัก เซี่ยงอวี่เองนะครับก็เห็นด้วยกับนาง แต่ว่าเขาไม่มีทางเลือก เหตุการณ์นี้จางหานเสียใจมาก และทหาร200,000ควรจะได้สู้พร้อมกับเขา อย่างน้อยถ้าสู้ก็ได้ตายอย่างสมเกียรติในสนามรบ แต่เพราะจางหานนั้นเห็นแก่ชีวิตของตน ทั้ง200,000นายจึงไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้สู้ และคำสั่งที่โหดร้ายนี้ หานซิ่นเองก็ได้หมดใจที่จะทำงานกับทัพเซี่ยงอวี่ เซี่ยงอวี่เองก็ไม่ได้สบายใจนะครับ เขาเนี่ยทรมานกับการฝันร้ายในทุกคืน และรู้ตัวว่าอะไรที่เสียไปแล้วไม่มีทางได้มันกลับมา ต่อมาอยู่จีพอมานั่งทบทวนดูดีๆแล้วเนี่ยก็ได้คำตอบว่าเซี่ยงอวี่เองก็ต้องทนแบกรับภาระนี้ นางจึงเข้ามาปลอบใจ เพราะหากเซี่ยงอวี่ไม่ทำคนที่ตายอาจจะเป็นคนของฉูแทน และแล้วนะครับปัญหาใหม่ก็ได้เกิดขึ้น ทหารของเซี่ยงอวี่รบกับทหารของหลิวปังที่ด่านเฉียวครับ คืออยู่ฝ่ายแคว้นฉู่เหมือนกันแต่เปิดศึกกันเอง คือหลิวปังเนี่ยพอเข้ามาอยู่ในวังเนี่ยก็แบบมีทั้งทรัพย์สินผู้หญิงเหล้าจนเกิดความลุ่มหลง หลิวปังสั่งให้ปิดด่านครับ และก็ไม่ให้ใครก็ตามผ่านเข้าออกนั่นจึงเป็นเหตุให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเริ่มปะทะกัน จางเหลียงมารู้ทีหลังก็ตกใจมาก คือหลิวปังเนี่ยคิดง่ายครับ คิดว่าเข้าเมืองได้ก่อนก็ได้เป็นอ๋อง และจะปิดด่านเอาไว้ก็ไม่มีใครสามารถเข้ามาได้แล้ว จางเหลียงรีบเตือนเลยครับว่าทำแบบนี้เซี่ยงอวี่ไม่ปล่อยเอาไว้แน่ ซึ่งเป็นหลิวปังครับที่ตอนนี้มั่นใจมากว่าเซี่ยงวี่จะทำอะไรเขาไม่ได้จางเหลียงหมดคำจะพูดเหมือนกันก่อนจะออกไปจางเหลียงกล่าวว่าได้ตกลงเอาตามนั้นท่านปกป้องสาวงามของท่านปกป้องเงินของท่านปกป้องเสียนหยางของท่านแล้วรอให้เซี่ยงวี่มาหาท่านซะขณะที่ภายในเมืองเนี่ยก็เกิดความวุ่นวายครับหลิวปังปล่อยทหารของตนออกจากค่ายใช่ไหมครับจนกฎเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาอยู่ทหารปล้นอาหารและทำร้ายชาวเมืองครั้งนี้เซียนยางวิกฤตกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาจางเหลียงมองว่าการกระทำแบบนี้ไม่ใช่เพื่อคนของเสียนหยางแต่เพื่อแค่กองทัพของตนสุดท้ายตัดสินใจที่จะออกจากกองทัพของหลิวปังเซียวเหอห้ามเอาไว้ครับโดยขอเวลาในการแก้ไขสถานการณ์3วันถ้าทำไม่ได้เนี่ยท่านค่อยไปได้หรือไม่ซึ่งจางเหลียงก็ได้ให้คำแนะนำกับเซียวเหอว่าถ้าใน 2-3 วันเนี่ยยังแก้ไขสถานการณ์นี้ไม่ได้ที่นี่จะกลายเป็นสุสานของพวกเราทุกคนเซียวเหอรู้ได้ทันทีเลยครับว่าหมายถึงเซี่ยงวี่ซึ่งเซี่ยงวี่ก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะครับว่าหลิวปังจะทำเช่นนั้นเขามองว่าเป็นแค่ข่าวลือจนฟ่านเจิงเนี่ยต้องเร่งมาเตือนด้วยตัวเองซึ่งเซี่ยงวี่ก็ยังไม่เชื่อนะครับแล้วก็ยึดมั่นว่าเราได้สาบานเป็นพี่น้องกันแล้วยังไงหลิวปังก็ไม่กล้าทำแต่ฟ่านเจิงเนี่ยก็มาบอกความจริงกับเซี่ยงวี่ว่าก่อนหน้านี้ได้ขอให้อ๋องเว่ยเนี่ยโจมตีหลิวปังซึ่งหลิวปังก็ได้สังหารแม่ทัพแล้วก็นำคนของอ๋องเว่ยไปรวมกับทัพของตนซึ่งเซี่ยงวี่ก็โมโหครับที่ฟ่านเจิงเนี่ยไม่เคยบอกเรื่องนี้กับตนแต่ถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนนั้นหลิวปังเนี่ยปล่อยคนของอ๋องเว่ยกลับมานะครับแต่สังหารแม่ทัพจริงส่วนฟ่านเจิงเองก็น่าจะใส่สีตีไข่ให้หลิวปังกับเซี่ยงวี่เนี่ยผิดใจกันนะครับแล้วฟ่านเจิงก็ได้มาสั่งให้แม่ทัพจงลี่มัวนำคนเข้าตีด่านเฉียวที่สำคัญคือพอไปถึงแล้วเนี่ยก็ให้ปล่อยข่าวลือว่าเซี่ยงวี่กำลังยกทัพมาใกล้ถึงด่านหานกู่ไม่นานก็จะเข้าสู่เสียนหยางและการส่งจงลี่มัวไปไม่ใช่เพื่อต่อสู้แต่เพื่อไปข่มขวัญฝ่ายของหลิวปังซึ่งฝ่ายหลิวปังมีทหารน้อยกว่าครับฟ่านเจิงจึงมองว่าอีกเดี๋ยวเนี่ยก็จะออกมากระวนกระวายให้เห็นทีนี้ในเมืองเสียนหยางก็ยังคงวุ่นวายหนักแม้ว่าเซียวเหอจะพยายามกำชับบรรดาแม่ทัพให้คุมทหารให้อยู่เฉาอู่ชางนะครับได้ลงมือทำร้ายชาวบ้านและจับตัวผู้หญิงเอาไว้หลังจากถูกฟานไขว้จัดการและจับตัวมามอบให้กับเซียวเหอเฉาอู่ชางนั้นก็ได้ยอมรับสารภาพนะครับว่าเขาเนี่ยทำจริงเซียวเหอเนี่ยก็กล่าวกับฟานไขว้ว่าต่อให้สังหารเฉาอู่ชางไปเนี่ยก็ไร้ซึ่งความหมายเพราะคำสั่งปล่อยทหาร3วันให้กินอิ่มให้เต็มที่เป็นคำสั่งของนายท่านหลิวปังซึ่งฟานไขว้เนี่ยก็เข้าใจคำสั่งนั้นดีครับแต่สั่งให้พักไม่ได้หมายความว่าสั่งให้ทำร้ายชาวเมืองซึ่งพวกเขาจะต้องทำยังไงก็ได้ให้มีคำสั่งในการเรียกทหารกลับค่ายให้เร็วที่สุดฟานไขว้เนี่ยจึงต้องรีบไปบอกกับหลิวปังในทันทีนี่เป็นวิธีแก้ปัญหาของเซียวเหอครับเขาคิดว่าต้องใช้คนแบบฟานไขว้เนี่ยแหละเข้าไปสะกิดให้หลิวปังเนี่ยตระหนักรู้ถึงภัยที่กำลังจะมาและฟานไขว้เองเนี่ยก็ได้ตอบรับด้วยตัวเองตอนนี้ฟานไขว้เข้ามาเตือนหลิวปังครับว่าเมืองเนี่ยกำลังวุ่นวายซึ่งตอนนั้นตัวของหลิวปังเนี่ยก็ยังนอนกกอยู่กับสตรีอยู่นะครับแล้วก็ไล่ให้ฟานไขว้นั้นกลับไป กระทั่งหลิวปังเนี่ยเริ่มตั้งสติได้ครับแล้วก็เรียกทุกคนเข้ามาประชุมกันและยอมรับความผิดเองทั้งหมดทั้งเรื่องการปล่อยทหารการปิดด่านหลิวปังยอมตัดใจทิ้งเสียนหยางครับที่มีทุกอย่างพร้อมซึ่งจุดนี้ครับมันเป็นจุดที่ตัดสินใจยากที่สุดครับถ้าคนที่ใจไม่ใหญ่หรือว่าไม่ได้มองการไกลไปกว่านี้มากจริงๆเนี่ยจะไม่สามารถที่จะทิ้งเสียนหยางได้แน่ๆซึ่งมันทำให้จางเหลียงเนี่ยเห็นครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหลิวปังก็ยอมทิ้งสิ่งที่ยากที่สุดไปได้และถ้าหากว่าก้าวข้ามจุดนี้ไปได้นะครับในอนาคตจะเติบโตขึ้นอีกมากและต่อไปครับจึงเป็นงานแก้ของทางฝ่ายหลิวปังเลยครับว่าจะเอายังไงกันต่อเพราะตอนนี้เนี่ยเซี่ยงวี่กำลังจะมาและมีท่าทีว่าไม่ได้มาดีแน่ๆต่อมาเฉาอูชางนะครับเร่งรีบออกจากเมืองโดยอ้างว่าไปทำงานให้กับหลิวปังแต่ว่าครับเขาได้แอบนำทรัพย์สมบัติมากมายจากในวังไปด้วยสรุปถูกจับได้ครับไปไม่รอดหลังจากนั้นเนี่ยเซียวเหอก็ได้เข้าพบกับซูซุนตงราชครูของราชวงศ์ฉินเพื่อขอในการดูบันทึกภาษีแผนที่แม่น้ำและก็บันทึกระดับน้ำบันทึกภูมิอากาศบันทึกนักโทษสถานที่สำคัญจำนวนประชากรซึ่งข้อมูลทั้งหมดนะครับเซียวเหอเนี่ยต้องเข้าถึงให้หมดแล้วก็ต้องรู้อย่างละเอียดเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายหลิวปังซึ่งเซียวเหอเนี่ยนะครับทาบทามให้ท่านราชครูเนี่ยมาทำงานกับฝ่ายตนนะแต่ท่านปฏิเสธครับเพราะเห็นว่าหลิวปังนั้นเป็นคนที่เกลียดบัณฑิตหลังจากนั้นหลิวปังได้มีคำสั่งจดบันทึกทรัพย์สินทั้งหมดในราชวังฉินเอาไว้และสั่งปิดตายใครก็ตามห้ามนำสมบัติออกมาและยกทัพออกจากเมืองเสียนหยางจากนั้นก็เขียนสารถึงเซี่ยงวี่ให้ยกทัพเข้าเสียนหยางอย่างนอบน้อมส่วนเฉาอูชางนะครับก็มาสวามิภักดิ์ต่อเซี่ยงวี่เหตุผลในการทรยศหลิวปังเขาอ้างว่าไม่ได้รับความยุติธรรมและความใส่ใจนอกจากไม่ได้รับรางวัลในการทำศึกยังต้องถูกลงโทษหนักเมื่อทำผิดซ้ำยังนำแผนผังการจัดทัพของฝ่ายหลิวปังเนี่ยมามอบให้กับเซี่ยงวี่ตอนนี้สถานการณ์คือเซี่ยงวี่กำลังทหารเยอะกว่าเข้มแข็งกว่าพวกเขากำลังวางแผนที่จะโจมตีทัพหลิวปังในตอนรุ่งสางครับเซี่ยงปัวมีความสัมพันธ์ที่ดีกับจางเหลียงจึงรีบมาแจ้งข่าวและขอให้จางเหลียงเนี่ยแปรพักมาอยู่กับฝ่ายตนเพราะยังไงทัพหลิวก็ไม่อาจจะต้านทานทัพเซี่ยงได้จางเหลียงทำทีแซงตกใจและรับว่าคนที่สั่งให้ปิดด่านเนี่ยไม่ใช่หลิวปังแต่คือตนโดยอ้างว่าฉินล่มสลายแล้วแผ่นดินก็ยังไม่สงบเลยสั่งให้ปิดด่านเพื่อป้องกันโจรมาทำร้ายชาวเมืองความผิดนี้ไม่ใช่นายท่านหลิวปังแต่เป็นตัวข้าเองจางเหลียงจางเหลียงเคยช่วยชีวิตของเซี่ยงปัวเอาไว้ครับแต่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งของใครมันก็ไม่สำคัญเพราะทัพเซี่ยงกำลังจะมาและทุกคนกำลังจะตายซึ่งจางเหลียงก็ขอให้เซี่ยงปัวเนี่ยรอโดยอ้างว่าจะรีบไปลาหลิวปังก่อนซึ่งการมาของเซี่ยงปัวนะครับฝ่ายหลิวปังเนี่ยคาดการณ์กันเอาไว้แล้วตอนนี้ต้องช่วยกันวางแผนหาวิธีเลยครับว่าจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์วิกฤตนี้ไปยังไงโดยจะมีเซี่ยงปัวเนี่ยแหละครับที่จะมาเป็นตัวช่วยสำคัญเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบกันเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้า See you ครับ